อืมเส้นเหนียวนุ่ม สวัสดีครับผม สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกๆคนครับ ท่านผู้ชมทุกๆคนครับผม ปู่โรจน์กินแซ่บก็ได้มาเจอกันอีกแล้วครับ วันนี้แนวกินออกแนวเป็นเส้นๆนะครับเด้อ เป็นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับ รส spicy นะครับ แนวเกาหลีนะครับ ออกเผ็ดๆหน่อยหนึ่งครับ แล้วก็มีไข่ต้มครับ แล้วก็มีพริก ผักสดๆนะครับ มาครับ มากินบะหมี่แห้งนะครับ รส spicy ตรงกันครับผม มาเลยครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับผมที่ติดตามปู่โรจน์มาโดยตลอดนะครับเนาะ กราบขอบคุณครับผมที่เป็นแรงบันดาลใจเป็นกำลังใจให้ปู่โรจน์นะครับ มาครับ มากินพร้อมกันเลย เส้นเหนียวๆหนืดๆยืดๆ <laughs> ดูนี่ครับ มันจะออกรสเผ็ดๆสักน้อยๆครับ อืมใส่ไข่ใส่ปลาหมึกครับ อืมเผ็ดอยู่ครับ อืมอืมก็ใส่ผักครับ อืมอืมอืมกำลังไปอีกแบบนึงครับผมอันนี้เป็นไข่เป็ดนะครับ อืมอืม อืมเส้นเหนียวนุ่ม อืมเผ็ดเผ็ดเผ็ดอยู่ครับผม รสชาตินี่ก็ถือว่าโอเคครับ <coughs> ลำครับ อืม อืม อืมเหมาะครับ อืม คุณพ่อแม่พี่น้องทุกทุกคนครับผมที่ติดตามปู่โรจน์กินแซ่บมาโดยตลอดนะครับเด้อ สงสารเมตตาปู่โรจน์กินแซ่บครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผม ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามด้วยครับเด้อ กินบ่สุภาพจะได้กินบ่เรียบร้อยจะได้ก็ก็ต้องขออภัยครับผม คลิปนี้ปู่โรจน์ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะขอบพระคุณอย่างสูงครับสวัสดีครับ